ศาลจังหวัดยะลาพิพากษาจำคุกนายไอเพชรทอง ห้า ปี สี่ เดือนไม่รอลงอาญา ชี้มีพฤติการร้ายแรง วันนี้เวลา สิบนาฬิกาศาลจังหวัดยะลาได้อ่านคำพิพากษา คดีที่นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาเป็นโจทก์ฟ้องนายไอเพชรทองเป็นผู้จำเลย ในข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งนายไอได้โพสต์ข้อความเท็จ และตัดต่อรูปภาพใส่ร้าย ว่าโจทก์เป็นหัวหน้ากลุ่มก่อความรุนแรงในภาคใต้ และยังพูดปลุกปั่นข้อมูลเท็จ สร้างความแตกแยกของคนในชาติหลายปีมานี้ด้านนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะในฐานะทนายความเปิดเผยว่าศาลจังหวัดยะลาได้มีคำพิพากษาว่านายไอเพชรทองเป็นผู้จำเลย มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรม เป็นกระทงความผิดไปตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด รวมสี่กรรม ลงโทษกระทงละ สอง ปี รวมเป็น แปด ปีจำเลยนำสืบเป็นประโยชน์ มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้ หนึ่งในสาม ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุก ห้า ปี สี่ เดือน และให้จำเลยโฆษณาคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และเดลินิวส์เป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน นายกมลศักดิ์กล่าวต่ออีกว่าเหตุที่ศาลไม่รอลงอาญา หนึ่งโดยพฤติการของจำเลยมีความร้ายแรง สร้างความแตกแยกทางศาสนา และสร้างความขัดแย้งในสังคม